สวัสดีเพื่อนๆช่อง
ยกที่สาม
ยูทูบ Sor phattanachai ครับป้องกันแชมป์ทรูโฟร์ยูรุ่นฟลายเวทวันที่สองมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับฝ่ายแดงครับเพชรเดช ว.สังข์ประไพฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้เพื่อนๆครับมวยคู่นี้ติดตามดูติดตามชมกันครับนี่เป็นยกที่สามพามาให้ดูครับมาไว้ที่ไทยเว็บปากครับช่อง ยูทูบ Sor phattanachai ครับบรรยากาศก่อนชกนะครับราคาเสมอเงินนะ ราคาเสมอเงินนะครับในยกที่หนึ่งยกที่สองยกที่สามครับเพื่อนๆครับที่รับชมอยู่ที่ยกที่สามครับต้นยกณวินาทีนี้อันน้ำเงินต่อเจ็ดสี่อันน้ำเงินต่อเจ็ดสี่ ดูเกมครับน้ำเงินถอยตั้งรับไอ้แดงเดินบุกเข้าหามีต่อยหมัดซ้ายย้ายเข้ามาน้ำเงินเสียบเข่าไอ้แดงเสียบเข่ากรรมการจดจดจ้องจ้องครับ วันนี้เป็นเกมเริ่มจะเข้าวงในแล้วครับสำหรับฝ่ายแดง เบียดเข้ามาครับ เบียดเข้ามาราคาก็เบียดเข้ามาเช่นกันครับอยู่น้ำเงินห้าสามครับอยู่น้ำเงินห้าสาม เอายังไงเอาโอ้ยแดงเตะขาเตะกลาง เตะบนเตะล่างครับสลับกันไปครับแต่ว่าวงในไล่แขนนี่สู้ครับไม่ได้หนีครับ ดูจังหวะไล่แขนครับ ฮึดฮึดมีศอกมีหมัดนี่ครับ เจอกันที่ตรงกลางแล้วครับ ทำการกดแล้วก็แยกออกมาลากมากลางเวทีตีกันอยู่นี้ตีกันมองนี้มา เตะไปครับน้ำเงินแข้งซ้าย แดงก็จดจดจ้องจ้องด้อมด้อมมองมองครับหาจังหวะหาโอกาสเป็นเกมตั้งรับของฝ่ายน้ำเงินครับอย่างฝ่ายแดงก็อย่างที่บอกครับวันนี้เดินครับเดินครับเสียบเข่าซ้ายน้ำเงิน แดงเดินตีเข่าขวา ตีเข่าซ้ายโอ้โห เมื่อกี้มีหนังขายยาเดินผ่านไปด้วยเสียบเข่าซ้ายครับน้ำเงิน เพื่อนๆครับถือว่าต่อยกันได้สนุกครับนี่เป็นเพียงยกที่สามเท่านั้นครับฝ่ายแดงเพชรเดช ว.สังข์ประไพฝ่ายน้ำเงินก็คือสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ครับ เบียดเข้าไปครับ ตีเข่าครับน้ำเงิน วันนี้เจ้าสิงห์เพชรนี่มาเล่นเกมรับก่อนครับ ส่วนเพชรเดชวันนี้ก็บุกบู๊สู้ตีครับ เดินเข้าหาท้าสู้ไปก่อนครับราคาเสมอครับราคาเสมอครับ ราคาเสมอนะครับเพื่อนครับเสมอแดงเสมอเงินครับ เสมอแดงเสมอเงินครับ เบียดเบียดครับมวยคู่นี้ครับอยู่ที่ตัวเงินครับไอ้เรื่องราคาครับผมว่าอาวุธยังไม่ได้หนีกันมากครับเคลียร์ไปเคลียร์ไปเสียบเสียบคืนเสียบไป เฮิร์ตเฮิร์ตพยายามจะเกี่ยวขาครับ ดูถ้าจะผ่อนลงมาบ้างครับแต่ว่ายังเดินอยู่ครับให้รู้ว่า มาบวกมาสู้ครับ โอ้ยหมัดอ่ะ หมัดน่ากลัวเหมือนกันครับปลายยกแล้วครับ ราคาอนุเงินต่อสองหนึ่งครับอนุเงินต่อสองหนึ่งครับ อยู่น้ำเงินสองหนึ่งนะครับ จากเสมอนะมาน้ำเงินสองหนึ่งครับหมดยกครับ
ยกที่สี่
ยกที่สี่ครับเพื่อนๆครับมาดูกันต่อครับยังเป็นเกมเดินบุกเดินบวกเหมือนเดิมครับ ราคาอยู่น้ำเงินสองหนึ่งครับอยู่น้ำเงินสองหนึ่งครับ นี่ครับ แดงค่อยๆเดินครับน้ำเงินก็ถอยออกมาสาดแข้งซ้าย ถอยครับหมุนออกขวาครับพยายามจะหมุนออกขวาครับหมุนออกมาแล้ววงในเป็นยังไง วงในเป็นอย่างนี้ตีได้ไหมครับยังดูเก๊กๆกังๆอยู่ครับ ทีมงานน้ำเงินนี่ดูท่าพอใจนะครับ วันนี้โอ้โหราคาน้ำเงินดีนะวันนี้นะ มาครับ เดินเบียดเดินเบียดพยายามจะต่อยหมัดเตะซ้าย ต่อยหมัดไป น้ำเงินทำอะไรครับวันนี้น้ำเงินมีลูกไหนครับมาดูหน่อยสิ แดงเบียดตีซ้ายครับน้ำเงินจะขึ้นไหมขึ้นตีไหมไม่ได้ตีครับพยายามล็อกแขนไว้ก่อนครับ เตะซ้ายครับแดงพยายามมีหมัดมาสู้ครับ จะ ฝ่าจังหวะไล่แขนเข้าไปแล้วตีเข่าครับ เสมอแดงครับราคาเสมอแดงครับ เสมอแดงเสมอแดง เบียดไปอีกครับนี่ครับเอาได้ลูกเบียดนี่นะครับ โอ้ย น้ำเงินถอยถอยถอยหาจังหวะมันก็ยังไม่ได้น้ำได้เนื้อกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจังหวะเบียดเข้าไปนี่ก็โอเคครับเสมอแดงครับราคาเสมอแดงครับ เสมอเงินครับเสมอเงินครับ โอ้โหเบียดมากราคาเบียดมาก ดูกันไปครับ ต่อยหมัดต่อยหมัดนี่ครับ น้ำเงินนี่ก็ป้ายเข่าไปตลอดนะครับต้วยไปเอาเข้าต้วยไปเรื่อยๆเอาเข่าต้วยท้องนะครับตามเป็นภาษาบ้านผมครับ ต้วยไปเรื่อยๆครับ อาจจะดูไม่หนักไม่แรงแต่ว่าได้ถือว่าเห็นแหละครับมันเห็นว่าทำนะครับเห็นว่าเอาเข่าไปถูอยู่ครับ นี่ครับต้วยไปเรื่อยครับ เสียบไปนี่ครับเสียบแล้วคาครับ น้ำเงินสามสองครับน้ำเงินสามสองครับ น้ำเงินต่อสามสองครับ ไปครับมีหมัดครับชอบมวยสไตล์ไหนครับเดินหรือถอยครับเพื่อนๆครับ ชอบใครก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาด้วยครับมองใครชนะครับมวยคู่นี้ดูกันไปแบบนี้ครับตีเข่าไว้โอ้ยนอ แดงขวางบ้างครับแดงขวางน้ำเงินพยายามขึ้นตี เสมอแดงครับเสมอแดงครับ ราคาเสมอแดงนะครับ แดงเบียดต่อยหมัดครับน้ำเงินก็ถอยเสียบซ้ายเอาแล้วครับเอาแล้ววุ่นแล้วครับเสมอแดงครับเสมอแดงครับ ราคาเสมอแดงครับเพื่อนๆครับ โอ้โห เดินต่อยหมัดครับต่อยหมัดซ้ายต่อยหมัดขวาเสียบเข่าซ้ายไปสิเฮ้ยโอ้ยน้ำเงินตั้งขวางไอ้แดงก็ฝ้ายคืนไปเหมือนกัน ทำการแยกออกมา ดูกันไปครับน้ำเงินยังถอยอยู่ครับเชื่อในเกมตั้งรับของตัวเองส่วนฝ่ายแดงก็เดินบู๊ พยายามจะโดดสลับเข่าครับโอ้ต่อยหมัดขวาถอยครับอ่าไปยกสี่ไม่เข้าครับราคาเสมอแดงครับแดงสองหนึ่งครับ อยู่แดงสองหนึ่งครับมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีครับ
ยกที่ห้า
at muay สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ at มวย สองพัน ครับเพียงกดเพิ่มเพื่อนไลน์เข้าตัวถูกออกตัวได้ครับ at มวย สองพัน นะครับ at มวย สองพัน มวยพักยกราคาเวทีระบบคอมพิวเตอร์ครับ at muay สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ กดเพิ่มเพื่อนไลน์นี้ด้านหน้าครับเข้าตัวถูกไปออกตัวได้กันเพื่อนครับตอนนี้นะครับยกที่ห้าเพื่อนตามกันอยู่ครับราคาแดงห้าสองครับ แดงต่อ ห้าสอง ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ครับน้ำเงินถอยยังเหมือนเดิมครับ เล่นเกมเดิมครับถอยตั้งรับดักออกอาวุธส่วนฝ่ายแดงก็เดินเบียดตีเข่าตีเข่าขวา ยังไงเอ่ยครับฮึดฮึดเบียดไหมตีไหมตีซ้ายอีกหนึ่งดอกครับแดงครับ อยู่แดงสามหนึ่งครับเอาแดงต่อสามหนึ่งครับ มาครับน้ำเงินพยายามขยับบ้างครับขยับบ้างดักเข่าซ้าย ดูอาวุธกันเน้นๆครับนี่เป็นยกที่ห้าครับถือว่าชิงดำครับนะครับ อยู่แดงสามสองนะครับอยู่แดงสามสองครับ บนล็อกล้องสามสองครับ โอ้ราคาเบียดนะ เบียดไปเบียดมาโอ้นี่ไงนี่ไงยังไง เอาแล้วแดงมาถอยบ้างเอาพอแล้วเอาจังไรเนาะบ้านี้ ยังไงเอ่ยครับเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้มองใครชนะครับยกสามยกสี่แล้วก็ยกห้าเมื่อกี้ต้นยก แล้วก็กลางกลางยกครับตอนนี้นักมวยทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างพอใจในผลงานครับวิ่งหรากันไปแล้วครับราคาอยู่แดงห้าสองครับ น่าจะขยับอีกนะน่าจะขยับอีกนะสี่หนึ่งครับสี่หนึ่งครับอยู่แดงสี่หนึ่งครับ อยู่แดงห้าหนึ่งครับ แดงต่อหกหนึ่งครับหมดยกครับ หมดยกราคาแดงต่อแปดหนึ่งครับอยู่แดงต่อแปดหนึ่งครับ สิบสองหนึ่งครับสิบสองหนึ่งครับ มาดูกับการให้คะแนนครับเพื่อนๆครับ จบเกมครับฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะครับป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ช่อง ทรูโฟร์ ยู นะครับ
ตอนนี้ก็กรรมการรวบรวมคะแนนครับ
เพชรเดชวสังประภัยครับชนะคะแนนสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้พลิกราคา สามหนึ่ง ที่ได้เสียกันนะครับก่อนครบยกนะครับประกาศคะแนนราคาต่อ
เดี๋ยวรอประกาศผลคะแนนครับรอสักครู่ครับรอสักครู่
สิบหนึ่งแล้วก็เป็นฝ่ายชนะไปครับ สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด ทั้งสามเสียงเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้คอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง YouTube Sor phattanachai เป็นกำลังใจให้กันทำคลิปต่อไปครับ